สวัสดีคุณผู้ชมค่ะที่รับชมนะคะผ่านทาง Facebook Fanpage Police TV by uci media แล้วก็ทาง YouTube Channel Police TV uci media รวมถึงคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทาง Police TV กันด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าตามหัวข้อที่เราเขียนลงไปเลยนะคะ จะมาไขข้อข้องใจว่าสามารถแฮ็กข้อมูลเราจากที่ชาร์จมือถือได้หรือเปล่า เพราะตอนนี้ต้องบอกว่า อุปกรณ์ gadget ต่างๆนะคะในการที่เราจะมาใช้กับมือถือของเราเนี่ยมันสามารถซื้อได้ทั่วไปเลย แล้วเราจะซื้อยังไงให้มันปลอดภัยแล้วมันสามารถแฮ็กได้จริงๆหรือเปล่าไหมว่าตอนนี้นะคะจะมีข่าวออกมาแล้วว่าการแฮ็กนี้เกิดจากการดาวน์โหลดแอปที่มันมีการฝัง ข้อมูลต่างๆที่จะสามารถแฮ็กข้อมูลเราได้ แต่วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะว่าแล้วที่ชาร์จเนี่ยมันสามารถแฮ็กได้จริงหรือเปล่านะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยนะคะกับพลตำรวจตรีนิเวศอาภาวสินนะคะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะในเรื่องของอาชญากรรมทางเทคโนโลยี แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าได้ออกมาเตือนเกี่ยวกับเรื่องของการโดนแฮ็กอะไรต่างๆ มานานมากๆแล้วนะคะ วันนี้จะมาพูดคุยกันค่ะ พี่นิเวศสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ต้องบอกเลยนะคะพี่นิเวศณตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าคนตื่นตัวมากๆเกี่ยวกับเรื่องการแฮ็กคือกาวก็สัมภาษณ์พี่นิเวศมานานแล้วเนาะตั้งแต่สมัยก่อนนะที่ว่า จะมีการแฮ็กข้อมูลแต่เมื่อก่อนมันเป็นในเรื่องของทางคอมพิวเตอร์แต่ปัจจุบันเนี่ยมิจฉาชีพเขาไม่แฮ็กแล้วค่ะคอมพิวเตอร์เสียเวลาเขาไปแฮ็กมือถือซึ่งสามารถดูดเงินจากแอป ในมือถือเราได้เลยทันทีในปัจจุบันมันมีมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อยากจะถามพี่นิเวศเลยคำถามแรกเลยค่ะว่าที่ชาร์จแบตเนี่ย มันสามารถดูดข้อมูลในมือถือหรือว่าเข้ามาฝังมัลแวร์ในเครื่องเราได้จริงๆหรือเปล่าคะในปัจจุบันตามเทคโนโลยีที่มี
ในเทคโนโลยีที่มีเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วในเรื่องของการดักรับข้อมูลเนี่ยสามารถทำได้นะครับจากโทรศัพท์มือถือเองก็ตาม เพราะมันจะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่าคล้ายๆกับตัว
ค่ะ
Key Logger ที่เวลาที่เราเอาตัวสายชาร์จที่เป็นลักษณะเหมือนกับที่เขาออกแบบมาเพื่อดักรับข้อมูลเนี่ย มันสามารถดักรับตัว
ค่ะ
Keystroke ที่เรากรอกข้อมูลได้เช่น username password นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้มีขายจริงนะครับในตลาดพวกตลาดมืดหรือว่าพวกต่างประเทศเนี่ยนะครับ ในประเทศไทยเราไม่ค่อยเห็นปรากฏเท่าไรนักนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยตัวเทคโนโลยีมันมีแต่การใช้งานเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเจาะจงเป้าหมายโดยเฉพาะว่าจะไปดักรับใครเอาสายไปให้ใครนะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็อยากจะให้มีความระมัดระวังตัวแต่ไม่อยากให้ตื่นตระหนกเพราะว่า
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเสียบแล้วก็ดูดข้อมูลได้ทันที มันจะต้องมีอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือต้องอนุญาตให้เราเข้าถึงข้อมูลต้องกรอก
ค่ะ
password ที่เป็น PIN code มันถึงจะเริ่มดูดข้อมูลตรงนี้ได้
ค่ะ
ดังนั้นการที่เราไปืใช้สายชาร์จตามที่ต่างๆนะครับเสียบเพื่อชาร์จอย่างเดียวเนี่ยโดยที่มีการล็อกหน้าจอไว้ตรงนี้ก็ยังปลอดภัยอยู่นะครับ
อ ม อ๋อดังนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมันมีแล้วที่จริงแล้วก็เริ่มมีมาสักพักแล้วเพียงแต่ว่าเนื่องด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างแล้วก็รวมถึงอาจจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายกระบวนการเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถที่จะเอามาเขาเรียกว่ากว่านใช้ได้ทั่วไปอาจจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าระบบสายลับเนาะการสืบหาข้อมูลจากแก๊งต่างๆที่มันแบบมีความเสียหายหรือว่า
ครับ
สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากจริงๆ ก็เลยอาจจะยังไม่มีการนำมาใช้แบบเขาเรียกว่าให้ประชาชนทั่วไปโดนหลอกแน่นอนเพราะอาจจะไม่คุ้ม
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้ค่ะ พูดในส่วนของที่เกิดคดีก่อนหน้านี้ด้วยค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็มีการพิสูจน์ออกมาแล้วว่า มีการดูดเงินเพราะว่ามีการดาวน์โหลดแอป ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีการเปิดหน้าแอปต่างๆที่ว่าอาจจะมี malware ในการฝังและอย่างนี้เราจะมีวิธีในการระวังแอปยังไงเพราะบางแอปนี่ต้องบอกว่าเป็นแอปที่ใช้เขาเรียกว่าทั่วไปเลยเช่นแอปรีโมทนู่นนี่นั่นเราจะสังเกตยังไงคะว่าแอปเหล่านี้มันมี malware หรือไม่มี malware พอจะมีวิธีไหมคะ
วิธีการง่ายที่สุดก็คือว่าถ้าจะติดตั้งแอปพลิเคชันบนเครื่อง Android ก็คือให้ไปติดตั้งจาก
ค่ะ
Google Play เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
อันนี้ง่ายที่สุดเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก
อืม
แต่สิ่งที่คนร้ายเขาหลอกลวงแล้วทำให้มันการหลอกลวงได้ผลก็คือว่า
ค่ะ
เขาจะใช้วิธีการพูดคุยกันปกติ เหมือนกับว่าพอเราคุยกันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะมีการนัดคุยกันด้านหลังเหมือนกับว่าอยากจะเปิดภาพวาบหวิวให้ดู
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็คือให้ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเฉพาะตัวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งไอ้ตัวแอปพลิเคชันที่จะให้ดาวน์โหลดเขาจะให้เราไปดาวน์โหลดจากเว็บปลอม
อืม
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเว็บปลอมเนี่ยมันก็จะเลียนแบบหน้าแอปพลิเคชันของจริงหรือบางทีก็เลียนแบบหน้าตาของ
อืม
Google Play ของจริง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดเนี้ยคือเป็นจุดที่ต้องระวังว่ากดลิงก์แล้วไปดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันห้ามทำโดยเด็ดขาดนะครับ
อืม
เช่นถ้าเกิดบอกว่าจะติดตั้งโปรแกรม อะไรสักอย่างหนึ่งเช่นพวก ที่เอาไว้สำหรับหาคู่นะครับอย่างเช่น Sweet Meet ก็ให้เข้าไปที่แอป
ค่ะ อืม
Google Play แล้วก็พิมพ์คำว่า Sweet Meet แล้วก็ติดตั้ง นะครับอย่าไปกดลิงก์แล้วก็ติดตั้งโดยเด็ดขาดเพราะว่าเขาอาจจะสร้างขึ้นมาเป็นหน้าจอปลอมเป็น
อืม อืม
Google Play ของปลอมนะครับอันนี้คือจุดที่สังเกตนะครับ
ค่ะ